สวัสดีนะครับสมาชิกวันนี้เรามา อยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านเสาธงนะครับที่เราจะมาดูวัวที่ทำการชนในวันที่ 13 พฤษภาคมนี้ครับที่เราจะมาดูว่าวัวเขามีความสดความผอมความสมบูรณ์ยังไงนะครับ เราต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าวัวตอนนี้เขาอยู่กันในปรีเขากำลังจะอาบน้ำเพราะวัวไปเดินมานะครับวัวไปเดินมาเราเลยต้องเอาแบบนี้เพราะว่า วัวเขาจะเป็นครูเอกเป็นครูหลานนะครับเราต้องทำตาม เจ้าของของนะครับสวัสดีครับแต่ว่าครับ
ครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับพี่
ครับ ครับครับ
ชื่ออะไรเชิญแนะนำตัวให้ผมสมาชิกผมรู้จักหน่อยครับ
ตีถุงใหญ่ครับ
พี่ถุงใหญ่นะครับผมมาจากใครไหนครับพี่
ขาย กำนันเทงครับ
ใครกำนันเถงนะครับวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
ได้งามและจะที่เด็ก
แดงงามลาตซี่เล็กหรือว่าข้าวเจ้านะครับ
ข้าวเจ้าข้าวเจ้า
ครับผมอายุกี่ปีแล้วครับพี่
7 ปีครับ
อายุ7 ปีนะครับ เป็นทายาทของตัวนี้พี่พอบอกได้ไหม
ไอ้รู้ไอ้การดโกเบ
หลวงประกาศเจ้าเขาแบนะครับ
ครับไอ้การดแม่
ครับผม
อลังการของเกียรติ
ครับผมชนมากี่ครั้งครับพี่
ต้อง
พ้นเป็นยังไงครั้งล่าสุดมา ชนะ
ชนะอังต้องครั้ง
ทั้งสองครั้งนะครับกี่นาทีครับพี่นั้น
แต่ ไอ้วัวที่ต้องนี่แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเนี่ยชนะโพ่งนะชนะโพ่งมันนะครับทางชนเป็นยังไงพี่นั้น
ครับ ชนเรื่อยๆไม่เดินครับ
ชนเลยเหมือนเดิมนะครับ ตอนทุกคู่นี้ พี่พาน้องเดิมไม่กี่โลได้พี่
วันประมาณ9 โล 10 โล
9 โล 10 โลนะครับตอนน้องทุกขูกินยากินน้ำดีไหมครับ
ครับปกติ
ปกติไม่ต้องตอนน้องนี่นะตอนน้องทุกขูนะก็ในไซมีดนไม่ดื้อนะ
ครับ ครับ
ไม่ดนไม่ดื้อไม่ได้นะครับ พี่มายุขอได้กี่วันแล้วครับนี่
มาอยู่15 วันนะ
15 วันแล้วครับยาผีห้าเองหรือว่าเช้าครับพี่
ห้าเองครับ
ห้าเองนะครับห้าเองรอบพี่จะถึงนี้ร่างกายน้องว่า ผอมสมบูรณ์ดีไหม
ครับสมบูรณ์ดี
สมบูรณ์ดีนะครับพี่รอบที่จะถึงนี้บางหรือบันเท่าไหร่ครับบอกได้ไหม
จนไอ้
ล้านสอง
1,020,000 บาท
ล้านสองหมื่นบาทก็เป็นครูเอคนนึงนะครับเป็นครูเอคนนึงนะครับ ครั้งนี้ผีมีความมั่นใจแค่ไหนครับ
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะให้ผีฟ้าซึ่งสมาชิก เจ้าข้าวเจ้าได้เลยครับ
ครับวันที่รามนี้มาจูมาเชียร์ครับ
ได้ครับมาเป็นกำลังใจให้เจ้าข้าวเจ้านะครับ
ครับ
ครับผมยังไงก็ผมก็ให้ผีกับข้าวเจ้าเอาเบี้ยเอาชัยชนะลบขายนะครับหลอมนี้นะครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณหมากับผีที่สัมภาษณ์กันนี้ขอบคุณหมาครับสวัสดีครับ
อีกทีนึงนะคะ
สวัสดีนะครับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านเสาธงอินสเตเดียมนะครับวันนี้เราจะมาดูวัวที่ทำการชนในวันเสาร์ที่ 13 นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวหรือว่าคนเลี้ยงนะครับว่าวัวมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับสวัสดีครับในว่าสองคนครับ
สวัสดีครับ
ในว่าชื่ออะไรเชิญแนะนำตัวให้สมาชิกดูจังเลยครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเซียนผู้ปากมานั่งครับ
ครับผมมาเยอะครับ
กันครับ
เรากันนะครับผมมาจากใครได้ครับนี่
ไก่โกกับนั้นนึกแบบปะนั่งครับ
ครับครับผมวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
โนดินซีครับ
โนตอินซีนะครับ
ครับ
อายุกี่ปีแล้วครับ
อายุ10 ปีครับ
อายุ10 ปีแล้วครับผม
ครับ
เป็นทายาทตัวไหนบอกได้ไหมครับ
เต็มต้องครับ
ครับผม
อายุ10 ปีต้นตาว่าอายุ
ผ่านการชมมาแล้วกี่ครั้งครับพี่ตัวนี้
4 ครั้งครับ
4 ครั้งนะครับ พ้นไปยังไงมามีครั้งสุดท้าย
เพครับ
แพ้มากี่นาทีแล้วนะ
เพกี่นาทีละ ชั่วโมงที่ว่า
โอ้ยชั่วโมง15นะแต่ว่าอึดเหมือนกันนะครับอึดเหมือนกันจะเลี้ยงแสดงว่าควานใช้ได้นะครับเลี้ยงชนนี้ชั่วโมง15 นาที
ครับ
ทางชนต้องเป็นแบบนี้เลยนะ
จังชุนเต้นชุนไปลั่งโยกมาหน้าครับ
ก็คือว่าดูเผื่อนมาไม่ได้เราก็พากับแบบนั้นนะ
มันครับ
ใช่ครับ ตอนน้องติดคูนี้กินยากินน้ำดีไหมครับ
ดีครับ
กินยากินน้ำดีนะครับ
ครับผม
พาน้องเดินมันกิโลได้ครับ
เดินวัน5 โลครับ
5 โลแล้วครับตอนน้องติดคูนี้โดนไหม
ครับ ดอนครับ
โดนแรงไหมพี่
โดนแรงครับ
โดนแรงเลยแล้วครับโดนแรงนะ พี่มาอยู่นี่ได้กี่วันแล้วครับตอนนี้
ได้10 กว่าวันครับ
10 กว่าวันยานี่ผีห้าเองหรือว่าเช้าครับพี่
เราเช้าแล้วฮะ
ห้านะครับครับผม ครั้งนี้น้องวัวมีความมั่นใจแค่ไหนครับ
100% ครับ
100% นะครับ
ครับ
เบ้าเป็นยังไงบ้างครับครั้งนี้
อะไรครับ
เบ้ามั่นใจแค่ไหนเลยครับ
ร้อยผมมั่นใจ 100% ครับ
100% แล้วนะครับ 100% เลยแล้วครับ
ครับ
รอบที่จะถึงนี่เดิมพันอะไรครับบอกได้ไหม
1,200,000ครับ
1,200,000นะเป็นคู่เอกนะครับเป็นคู่เอก
ครับ
ให้ แต่ว่าพาถึง FC ของ คนโน้ตอินซีได้เลยครับ
ก็เรียนเชิญ IFC โนดอินทรีนะครับ มาช่วยเชียร์มาช่วยเป็นกำลังใจนะครับในวันที่13นะครับ
มันแน่นอน
มันผมมั่นใจครับ
มันใจว่ามันแน่นอนนะครับ
ครับมันแน่นอน
ยังไงก็ผมก็ข้อเอาเบียร์ให้พี่เอาเบียร์เอาชัยชนะลบขายนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณหมาในสัมผัสนี้ครับขอบคุณหมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ